เหตุที่หลวงปู่ท่านบวชนะครับ เพราะเมื่ออายุได้ห้าปี มารดาของท่านได้ล้มป่วยลง และได้สั่งเสียไว้ก่อนถึงแก่กรรมว่า ไม่ยินดีในทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะมากมายสักเพียงใด แต่จะยินดียิ่งหากลูกบวชและไม่สึกจนตลอดชีวิต ท่านก็ได้รับปาก และเป็นเหมือนสัญญาที่กำหนดแนวทางการดำเนินชีวิตของหลวงปู่ไว้ และเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ท่านจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุ หลวงปู่แหวนมีความเลื่อมใสในท่านพระอาจารย์มั่น และมีความมุ่งมั่นที่จะเดินทางไปพบพระอาจารย์มั่น แต่ในขณะนั้นท่านได้พบกับพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่ง มีความประสงค์และปฏิปทาคล้ายกัน ถูกอัธยาศัยกัน ซึ่งต่อมาท่านก็เป็นพระธุดงค์สหธรรมิกองค์สำคัญ นั่นคือหลวงปู่ตื้อ ในคราวนั้น ทั้งสองยังเป็นพระหนุ่ม จึงเห็นพ้องกันว่าควรจาริกธุดงค์เพื่อบำเพ็ญเพียรสร้างบารมีไปตามความรู้ด้านกรรมฐานเสียก่อน หากมีโอกาสจึงค่อยไปกราบและฟังธรรมจากพระอาจารย์มั่นในภายหลัง หลังจากได้เดินทางไปพบพระอาจารย์มั่นแล้ว ก็ได้รับคำสอนว่าให้วางความรู้ไว้ก่อน แล้วให้มุ่งภาวนา ซึ่งเป็นคำสอนที่หลวงปู่แหวนปิติยินดีอย่างยิ่ง เพราะตรงกับความตั้งใจของท่านมาแต่ต้น ในเวลาต่อมา หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ตื้อได้ออกจาริกธุดงค์ไปทางฝั่งลาว และเมื่อกลับถึงฝั่งไทย ท่านหารือกันว่า ภาคเหนือยังเป็นสถานที่ที่ยังไม่เคยไปมาก่อน จึงตกลงเดินทางมาสู่ภาคเหนือ โดยทั้งสองรูปได้แยกกันที่จังหวัดลำปาง โดยนัดหมายไปพบกันอีกครั้งเพื่อกราบหลวงปู่มั่นที่วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ หลวงปู่ตื้อได้เดินทางขึ้นไปทางอำเภอเถิน ส่วนหลวงปู่แหวนเดินธุดงค์เข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่เพียงรูปเดียว ณ วัดเจดีย์หลวง หลวงปู่แหวนได้เปลี่ยนจากมหานิกายเป็นธรรมยุต ด้วยพระอาจารย์เห็นว่าท่านเป็นพระที่ตั้งใจปฏิบัติ มีวิริยะอุตสาหะ มีความเพียร มีข้อวัดปฏิบัติดี โดยมีพระอุบาลีคุณูปมาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยหลวงปู่ตื้อที่เดินทางมาสมทบในภายหลัง ก็ได้เปลี่ยนเป็นธรรมยุตเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นท่านทั้งสองรูปจึงได้ออกจาริกธุดงค์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ได้กล่าวกันว่าหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ ท่านธุดงค์ไปมากที่สุดในบรรดาพระธุดงค์ทั้งหมดครับ ท่านรวมเวลาที่หลวงปู่ทั้งสองรูปเดินธุดงค์ร่วมกันแล้ว ก็ราวๆห้าสิบปี เท่ากับค่อนชีวิตของบรรพชิตของท่าน ทำให้เกิดศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านกระจายอยู่ทั้งในและนอกประเทศ หลวงปู่แหวนจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าบ้านปง อำเภอแม่แตง เชียงใหม่ ด้วยเห็นว่าภูมิอากาศทางภาคเหนือถูกกับธาตุขันธ์ ภาวนาแล้วจิตรวมลงสู่ฐานได้เร็ว เป็นสัปปายะ ท่านจึงตั้งใจว่าจะจำพรรษาอยู่ที่นี่ตลอดไป แต่ต่อมาพระอาจารย์หนู สุจิตโต และชาวบ้าน เห็นพ้องกันว่าหลวงปู่แหวนนั้นมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว ในยามอาพาธ วัดป่าบ้านปง ไม่มีพระภิกษุสามเณรอยู่เป็นผู้อุปถากดูแล จึงขอนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่แทนครับ ผมขอให้เพื่อนๆพบเจอแต่ความสุข พ้นจากความทุกข์ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ